สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่อง Aceto Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Code Geass Re;CODE เป็นตอนพิเศษแล้วกัน ตอนที่พิเศษแบบไม่มีอะไรลง ช่วงวันที่ผมทำคลิปนะครับ ก็มาเปิดกาชาหนึ่งรอบ แล้วก็ปิดคลิปนะครับ เป็นกาชาตู้ธรรมดาครับ ก็คือตู้ใหม่ผมไม่เปิดแล้วกันนะครับ เป็นตู้ของชื่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้แต่เซอร์ซาคุกับเจ้าหญิงนะครับ องค์หญิงนะ ก็2ตัวนี้สำหรับใครที่จะเปิดก็เปิดอวยได้นะครับ เพราะเซอร์ซาคุเป็นตัวละคร tier รอง tier C นะครับ ประมาณ tier B ส่วนเจ้าหญิงก็อยู่ tier S นะครับ ก็สามารถเปิดได้ แต่ผมจะเปิดหาตัวละคร tier S S S ตัวหนึ่งก่อนเพื่อหวังผลนะครับว่าจะได้ไหมนะครับ ไปครับเรียกว่าไม่มีคลิปลงก็ลงคลิปนี้แคนก่อนนะครับ เป็นตอนพิเศษแล้วกัน ไม่รู้จะเปิดออกไหม ถ้าไม่มีดวงดาวก็มีดวงดาวหนึ่งดวงนะ อันนี้ดาวตกหนึ่งดวงนะ มันไม่สังเกตอะไรมากนะครับ
いても立ってもいられないよ。ほら、迎えに行こう。
อันนี้น่าจะ <laughs> อย่าบอกนะไม่มีลุงออกมาเนี่ยแปลว่าเค็มนะครับ เสริมอีกนิดนึงนะ นี่เสริมให้แป๊บหนึ่งอ่ะ เสริมไปแล้วอ่ะ อันนี้เรียกว่า กาชาเค็มปีนะครับ เค็มปีเลย ก็สำหรับใครเปิดตัวได้ C2 หรือเป็นลูลูหน้ากากซีโร่นะครับ ซีโร่แล้วก็ตัวของอันนี้ด้วย ก็3ตัวนั้นเป็นตัวแบกได้ดีนะครับ ส่วนการ์ดนะครับ ใครจะเปิดหาการ์ดก็แนะนำเปิดหาการ์ด2การ์ดใบนี้เลยนะครับ มันเป็นการ์ดที่เอามาซับดีมาก ส่วนใบตรงนี้บางใบก็ซับดี บางใบก็อาจจะไม่ดีนะครับ ก็สามารถเปิดได้สำหรับใครที่อยากได้4ดาวดีๆ เด่นๆ ก็สะสมการ์ดอันนี้เปิดไม่ work นะ มันก็มีบางตัวเล่นได้ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็แนะนำมาสำหรับใครที่ยังไม่มีตัวดีๆ ก็เปิดหา C2 ก็ได้นะครับ หรือไปเติมเงิน ถ้าเติมเงินตรงนี้จะมีโอกาสได้4ดาวนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะสุ่มเจอตัวดีๆไหม ผมไม่มีเงินเติมนะครับ ก็เรียกว่าเดี๋ยวหาเงินเติมไปก่อน ก็วันนี้คลิปสั้นๆนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ไว้เจอกันทุกคนบายครับผม